อ่ะนะครับในการจอดรถของ Mazda CX สามสิบ นะครับ จอดรถให้เข็นได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราใส่เกียร์ P ตามปกติเลย เบรกมือขึ้นธรรมดานะครับผมเบรกมือขึ้นธรรมดานะอ่ะทีนี้ดับเครื่องครับผม รอให้หน้าจอดับนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่ง
The battery is low.
อ่า
Please connect to the car charger.
พอพอรถดับแล้วใช่ไหมครับ กดปุ่มสองครั้งครับ อือแล้วมาปิดนะครับ รอให้ไฟกระพริบ รอฟังเสียงนะ ตึงแล้วนะครับ ปล่อยเลยครับ แล้วก็ดับเครื่องครับ ปล่อยเบรกดับเครื่องเลยครับ แล้วมันจะกระพริบครับ รอไฟกระพริบให้เสร็จก่อนนะ
The battery is low.
แล้ว มือซ้ายจับเกียร์มือขวากดปุ่ม
Please connect to the car charger.
ดึงมาที่ N ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ไฟเบรก เอ้ย ไฟ ไฟเบรกมือไฟฟ้าไม่ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะจอดให้รถเข็นได้นั่นเองนะครับผม ขอบคุณครับ สำหรับคนที่ใส่เกียร์ N ให้เข็นได้แล้วนะครับ เกียร์อยู่ที่เกียร์ N ใช่ไหมครับ ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ ไม่ต้องเลื่อนไปที่ P นะครับ รถสามารถสตาร์ทได้ทั้งเกียร์ P และก็เกียร์ N ตอนนี้อยู่เกียร์ N สตาร์ทได้เลย ท้ายเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ แล้วก็ดึงจาก N มาที่ D แล้วขับต่อไปได้เลยครับผม แบบนี้ครับผม